แต่บางทีได้ย้อนกลับไปดูตอนนั้นเนี่ยเออจริงมันเป็นเหมือนอะไรที่แปลกๆนะท่านดูสิ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสำรวมอินทรีย์ตา หู จมูกเนี่ยบางทีก็ต้องสำรวมนั่นในโบสถ์นะเลยต้องทำภาพไว้ ภาพอะไรโยม นึกจะออกไหมภาพอะไรที่อยู่ในโบสถ์ การสำรวมอินทรีย์ ดึงมาเลยนะเนี่ยโอ้เกี่ยวไว้เลยภาพอะไร รวมเนี่ยหลวงพ่อ โยมเราเนี่ยนะสำรวมอินทรีย์ดีมากเลยท่านโยมไม่ได้ดู เห็นนั้นในโบสถ์เดินขึ้นไปเหนือศีรษะตาหูจมูกลิ้นกายใจมีเบ็ดมาเกี่ยวไว้นั่นแหละคือสอนเรื่อง
โยมโยมไม่กล้ามองครับ
ต้องสำรวม ทำไมอ่ะ
ไม่กล้ามองภาพ ก็เพราะว่าสำรวมอินทรีย์
อ่าครับ
ก็ก็เลยถามอะไรก็เลยไม่รู้เลยเพราะไม่ได้แหงนมอง
นี่เห็นไหมระวังตา เดี๋ยวมันจูงไป อ่า อ่าในลองประนมมือก็ได้โยมโอเคใกล้สิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ย เนี่ยมาพูดแล้วพูดยาว อ่าเดี๋ยวว่าตาม ตาเห็นรูประวัดระมัดระวังใจ ไม่วูบไปกับตัณหา หูฟังเสียง ระมัดระวังใจ ไม่เอียงไปกับตัณหา จมูกดมกลิ่น ระมัดระวังใจ ไม่ดิ้นไปกับตัณหา ลิ้นชิมรส ระวังใจ ไม่ระทวยระทดไปกับตัณหา กายสัมผัสธรรมารมณ์ จะระวังใจไม่จมไปกับตัณหา อ่านะฮะ ไม่ใช่กายธรรมารมณ์นี่แต่กี้กายโผฏฐัพพะนิยมก็ท่องดีเหลือเกินนะ กายต้องโผฏฐัพพะขอไปถ้าเป็นใจในธรรมารมณ์นะเนี่ยคือสิ่งสำคัญก็คือ มันจะดึงไปเนี่ยมันหูฟังเสียงเห็นไหมจะ ระวังใจจะเอียงนะไปโน่นมาทางนี้ดีนะอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีเออนั่นมันก็แย่ สุดท้ายก็ถูกลากถูกจูงไป นะ และประการที่สี่ การรู้จักสละรู้จักปล่อยวางอารมณ์ อย่างที่จริงก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อประเทศแล้วเมื่อคืนยอม สามยอเมื่อคืนเนี่ยอะไรนะ ยอม หยุด เย็นเออนั่นแหละเรื่องของการวางอารมณ์ยอมหยุดเย็น เนี่ยเรายอมถ้าโทสะเนี่ยมันไม่ยอมโทสะเข้ามาไม่ยอม เนี่ยแต่ ก็เลยร้อน พอวางโทสะได้ยอมกันได้ หยุด เนี่ยโลภะเนี่ยแต่เราวางไม่ได้มันก็ให้เราวิ่งไปเรื่อยๆนะมากเท่าไหร่มันก็ไม่พอไม่เต็มเท่าไหร่หรอก แต่พอวางมาได้ก็หยุด เย็น โมหะ วางโมหะไม่ได้มันก็จะไม่เย็น มันร้อน นะ มันหลงอยู่อย่างนั้นคล้องอยู่อย่างนั้น แต่เมื่อวางมันได้ก็เย็นยอมหยุดเย็น หาไม่เจอพึงดูที่ธรรมมาตาคนขับจะไปดูประตู นี่ความหมายนะที่จริงทำไว้เนี่ยเป็นปริศนาธรรมทั้งนั้นนะฮะนั่นก็ฝากเรื่องของโสติธรรมธรรมเป็นเหตุให้เกิดความสวัสดี ด้วยธรรมทั้งสี่ประการ หนึ่งปัญญา แน่นอนว่าเป็นเครื่องแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแต่พุทธศาสนาก็เชื่อเป็นศาสนาแห่งความรู้ตื่นเบิกบาน นั้นปัญญาแก้ปัญหาสติปัญญา สอง ตบะความเพียรเผาบาปเผากิเลส นั้นคนมีตบะคือคนที่มีความเพียร ความอดทนเนี่ยเป็นขันติปรมังตโปทิติขาคนไหนอดทนได้มากคนนั้นคือเพียรมาก นั้นคนที่เรียกว่ามีตบะคือคนที่อดทนได้มาก ยิ่งอดทนได้สูงกายอดทนใจอดทนเข้มแข็งนั่นนะคือตบะเราเผาบาปได้มากขึ้น ประการที่สามเรื่องของการสำรวมการระมัดระวังอินทรีย์เนี่ยระวังหูระวังตาได้ มันก็ไม่ไปเกิดเรื่อง ประการที่สี่รู้จัก ยอม รู้จักหยุดรู้จักเย็นให้เป็น แน่นอนความสุขความสวัสดีก็บังเกิดมีแก่ทุกท่าน นั้นก็ขออำนวยพร ให้ญาติโยมทุกท่าน ได้อาศัยธรรมะทั้งสี่ประการนี้ให้เป็นเครื่องเสริมสร้างความสวัสดีสัทธาโสตถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 อนุโม
อ่าเดี๋ยวจะได้